เอาละครับ สวัสดีทุกคนฮะ ทุกคนเชื่อหรือเปล่าว่าวันนี้ยังไงเราก็ไม่ได้เล่นชัวร์ๆเลย ใช่ฮะ ทุกคนรอมาทั้งวันนะฮะ รอมาทั้งวันเลยเนี่ยกับตัวรัน Arceus เนี่ย เรารอมาทั้งวันนะฮะว่าตัวรัน Arceus จะมาตอนไหนเนี่ย ซึ่งเขาก็ยังไม่มานะฮะ เราเชื่อว่าวันนี้ยังไงพวกนายก็ไม่ได้เล่นชัวร์ๆเลย ใช่ รวมถึงพี่ด้วยวันนี้ยังไงเราก็ไม่ได้เล่นนะฮะ เราอาจจะได้เล่นวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะ แล้วก็เวลาเดิมของเราก็แหละนะ ทุกคนน่าจะรู้กันใช่ไหมว่าเป็นเวลากี่โมงนะฮะพรุ่งนี้ ถ้าไม่ใช่พรุ่งนี้ก็น่าจะรอกันอีกประมาณ น่าจะวันอาทิตย์หรือวันจันทร์นี่แหละนะฮะ แต่ว่าวันนี้ยังไงเราก็ไม่ได้เล่นชัวร์ๆเลยนะครับผม ใช่ วันนี้เราไม่ได้เล่นแน่นอน ประมาณนั่นแหละ พรุ่งนี้เราค่อยลุ้นกันนะฮะ ตอนตี 3ตี 4 6โมงนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ ใช่ ใช่ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะ เราก็จะมาพร้อมกับสคริปต์นั่นเอง ซึ่งเป็นสคริปต์ใหม่ ใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวขอลองก่อน ทำการรันสคริปต์เลย หวังว่าตัวรัน Arceus จะมาเร็วๆนี้นะ ขอให้มันมาพรุ่งนี้สิ ตื่นเช้ามาแล้วก็ได้เล่นเลย โคตรดีใจทุกคนอยากให้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ตื่นเช้ามาแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย โอ้โห มันน่าจะดีมากเลยนะ ถ้ามาพรุ่งนี้ โอเคครับผมทุกคนสำหรับสคริปต์นี้นะฮะ ก็มีชื่อว่าเจ้า Requiem Hub นั่นเอง ใช่ นาย Requiem Hub นี่นะ UI มันก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ซึ่ง UI ของนายเนี่ย ทำไมมันดูยากจังเลย มันแปลกดีฮะ หูลายหูลายตามากเลยทุกคน ประมาณนี้เลยนะฮะ แต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยโคตรเยอะเลย เห็นปะ เยอะมากนะฮะ มีการฟาร์มบอสได้ด้วย ฟาร์ม mastery ว้าว แล้วก็เป็นการหาของนะฮะ มีการหาดาบด้วยเหรอเนี่ย หาดาบได้ด้วยนะ โอ้โห ประมาณนี้เลย combat เหรอ เป็นการล่าค่าหัวแหละนะ อ๋อ สวยงามเลย แล้วก็เป็นการ teleport warp ลงดัน โอเค ใช้ได้ visual นี้เรายังไม่รู้ครับคืออะไร visual นี้ blink fruit เหรอ อ๋อโห ได้ผลอะไรเนี่ย soup fruit เหรอ ผลซุป ผลซุปมันคืออะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราเก็บ เดี๋ยวเราเปิดกล่องตรงไหนอะเนี่ย อ๋อ นี่ไงเปิดกล่อง ไม่ใช่ อันนี้เป็นเปิด shop นี่ Open นี่ เปิดมา ไหนดูซิ อ้าว คุณสามารถเก็บผลปีศาจได้ชนิดละ1ผลเท่านั้น นี่เราต้องทิ้งจริงๆเลยเนี่ย โอ้ อุตส่าห์ได้ผลสวยงามมา ไม่ มันก็ไม่สวยนะผลนี้ เราไม่รู้ไงว่าผลนี้โหดหรือเปล่านะ เพราะพี่เล่นเกมนี้ไม่ค่อยเป็นนะฮะ มา เดี๋ยวเราไปทิ้งกันนะ ไปทิ้งกันเลย ได้เวลาทิ้งผลละ ทำการ เดี๋ยว ทิ้งผลยังไง มา เดี๋ยวจะตกน้ำ เกือบไปละ ทำการวางใช่ไหม โชคดีนะพวก โอ้ ผลปีศาจเราหายละ งมนะ อุ๊ย เกือบตาย โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับการดึงผลของมันนะฮะ ต่อไป setting นี้ โอ้ ดูนี่สิ white screen นะฮะ จอขาวลด lag CPU สวยงามเลย ประมาณนี้ เยอะมากนะฮะ Fast Attack ฮิ Fast Attack Fast Attack แอบซ่อนอยู่ตรงนี้เหรอ สวยงามเลยทีนี้ เดี๋ยวเราขอลองเปิดหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราทำการเปิด auto farm กันเลย เลือกอาวุธอย่างเนี้ย เรายังไม่เลือกอาวุธเลย เอาเป็นแบงค์เล็ก ทำการเปิด auto farm รับ quest เรายังไง คุยนานจังเลยนาย มาละ ว้าว สวยงามเลยทุกคน นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้เลย ซึ่งการรวมมอนของนายเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้นะฮะ ไม่ถือว่าเร็ว ก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้ ดูดีกว่าเจ้า Thunder Hub เมื่อวานนี้ ตัวนี้ถือว่าดูหล่อเท่กันเลยทีเดียว ใครเล่นสคริปต์นี้ดูหล่อเท่ ก็ประมาณนี้นะฮะ โอ้ ดูนี่สิ โอ้ ออร่า ออร่า แสงออร่าจาก UFO เราช่างสง่าจริงๆเลย ตอนนี้มีเพื่อนเรามาเลยอ่ะ มีแต่เราคนเดียวเลย FC เรานี่สงสัยลืมเราหมดแล้วมั้ง สงสัยไปหานายบอยแคสเตอร์กันหมดละ เราไม่ได้ค่อย stream นะช่วงนี้ ทุกคนอาจจะห่างหายจากพี่ไปค่อนข้างนานนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับการ auto farm ของมัน ซึ่งมันก็โคตร very OP เลยนะฮะ ประมาณนี้แหละ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะ พี่คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอให้สนุกกับเจ้าสคริปต์ตัวนี้นะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะ อย่าไปดาวน์โหลดมั่วนะฮะ เราอาจจะโดนไวรัสนะฮะ ไวรัสแล้วก็โดนแฮ็กรหัส แล้วมันจะไปกันใหญ่เลยนะ อย่าไปดาวน์โหลดมั่วล่ะ รอตัว run มาแล้วพี่จะมาแจกทันทีนะฮะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ เราก็คงต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ